เจ็ดขั้นตอนสู่การค้นหาเส้นทางด่วนทางการเงินของคุณ ขั้นตอนที่หนึ่ง ถึงเวลาใส่ใจในธุระของคุณเอง เพราะว่าเราถูกสอนให้ใส่ใจในธุระของคนอื่น และละเลยธุระของเราเอง คุณเคยทำงานหนักเพื่อให้คนอื่นรวยหรือเปล่า ย้อนไปในช่วงต้นของชีวิต คนส่วนมากถูกสอนให้ใส่ใจธุระของคนอื่น และทำให้คนอื่นรวย เริ่มต้นจากคำแนะนำที่ไร้เดียงสาอย่างเช่น ไปโรงเรียนนะ ทำคะแนนให้ได้ดีๆ เธอจะได้หางานที่ปลอดภัยและมั่นคง ให้มีเงินเดือนสูงๆ และมีสวัสดิการที่ดีเยี่ยม หรือว่าทำงานให้หนัก เธอจะได้ซื้อบ้านในฝัน จากนั้นบ้านก็จะเป็นทรัพย์สินและการลงทุนที่สำคัญที่สุดของเธอ หรืออาจจะบอกว่า มีเงินกู้ซื้อบ้านเยอะๆสิดี เพราะรัฐบาลให้สิทธิ์ลดหย่อนภาษีจากดอกเบี้ยที่จ่ายไป หรืออาจจะบอกว่า ซื้อเลย จ่ายทีหลัง หรือว่าวางดาวต่ำ จ่ายรายเดือนสบายๆ หรือจะบอกว่า มาเถอะ มาประหยัดเงินกัน คนที่ทำตามคำแนะนำเหล่านี้อย่างหน้ามืดตามัว มักจะกลายเป็น หนึ่ง เป็นลูกจ้าง ที่ทำให้เจ้านายและเจ้าของบริษัทรวย สอง เป็นลูกหนี้ ก็คือทำให้ธนาคารและผู้ปล่อยเงินกู้รวย สาม เป็นผู้เสียภาษี ที่ทำให้รัฐบาลรวย สี่ เป็นผู้บริโภคที่ทำให้ธุรกิจอื่นๆร่ำรวย แทนที่จะหาเส้นทางด่วนทางการเงินของตัวเอง พวกเขากลับคอยแต่จะไปช่วยคนอื่นๆ และแทนที่จะใส่ใจในธุระของตัวเอง พวกเขากลับทำงานอยู่จนชั่วชีวิตเพื่อที่จะดูแลธุระของคนอื่นๆ ดูจากงบการเงินนี้คุณก็จะเริ่มเห็นว่าพวกเราถูกสอนมาตั้งแต่เด็กให้ดูแลธุระของคนอื่นและละเลยเรื่องของตัวเองได้อย่างไร ในรูปนะคะจะมีรูปงบกำไรขาดทุน มีช่องรายได้แล้วก็มีช่องค่าใช้จ่าย ในช่องของรายได้ก็คือ ในกรณีที่คุณดูแลธุระของเจ้านาย ก็หมายถึงว่าคุณทำงานแล้วคุณก็ได้เงินนะคะ ก็คือก็ทำให้คุณมีรายได้เข้ามา และในช่องของค่าใช้จ่าย ก็คือคุณดูแลธุระของรัฐบาลด้วยการจ่ายภาษี และคุณดูแลธุรกิจของคนอื่นๆ ผ่านการจับจ่ายใช้สอยต่างๆในชีวิตประจำวัน และในรูปภาพของงบดุลนะคะ ช่องที่เป็นทรัพย์สินเนี่ย การที่คุณดูแลธุระของคุณเองนั่นแหละก็คือเป็นทรัพย์สินของคุณ แล้วก็หนี้สินก็คือคุณไปดูแลธุรกิจของธนาคาร การลงมือปฏิบัตินะคะ งบการเงินของหลายๆคนอาจจะดูไม่สวยนัก เพราะว่าพวกเขาถูกชักจูงให้มัวแต่ไปดูแลธุระของคนอื่น แทนที่จะหันมาใส่ใจธุระของตนเอง เพื่อเปลี่ยนแปลงสิ่งที่เกิดขึ้น ผมขอแนะนำขั้นตอนต่อไปนี้ ข้อที่หนึ่ง ให้กรอกงบการเงินส่วนตัวของคุณเอง ก่อนที่จะไปถึงจุดหมายได้ คุณจะต้องรู้ว่าคุณกำลังอยู่ตรงจุดไหน นี่คือขั้นตอนแรกที่จะควบคุมชีวิตของคุณ แล้วก็ใช้เวลาใส่ใจธุระของคุณเองให้มากขึ้น สามารถที่จะดูงบตัวอย่างการเงินที่ใช้ได้ในเกมกระแสเงินสด ข้อที่สอง ให้วางเป้าหมายทางการเงิน การวางเป้าหมายทางการเงินระยะยาวว่าคุณอยากจะไปถึงจุดไหนใน ห้า ปีต่อจากนี้ รวมทั้งเป้าหมายทางการเงินระยะสั้น ซึ่งย่อยลงมาว่าคุณอยากไปถึงจุดไหนในหนึ่งปี พยายามตั้งเป้าที่เป็นจริงและสามารถที่จะทำได้ เป้าหมายทางการเงิน ห้า ปี ตัวอย่างเช่น ฉันต้องการเพิ่มกระแสเงินสด ซึ่งก็คือรายได้จากทรัพย์สินหรือว่ารายได้ที่คุณได้รับโดยไม่ต้องทำงาน ฉันต้องการเพิ่มกระแสเงินสดจากสินทรัพย์ของฉันให้เป็นจุดๆๆกี่บาทต่อเดือนนะคะ หรือว่าฉันต้องการมีเครื่องมือทางการลงทุนต่อไปนี้ในคอลัมน์สินทรัพย์ของฉัน เช่น อสังหาริมทรัพย์ หุ้น ธุรกิจ สินค้าโภคภัณฑ์ต่างๆ แล้วก็เป้าหมายทางการเงินภายในหนึ่งปีของฉันเป็นยังไงบ้าง อย่างเช่น ฉันต้องการที่จะลดหนี้ของฉันลงให้เหลือเป็นกี่ดอลลาร์ หรือว่ากี่บาท หรือว่าฉันต้องการเพิ่มกระแสเงินสดจากสินทรัพย์ของฉันให้เป็นกี่บาทต่อเดือนอย่างนี้นะคะ ต่อไปเพื่อให้เป็นไปตามเป้าหมาย ห้า ปีของฉัน ฉันจะทำงบการเงินของฉันอีกครั้ง เพื่อแสดงว่าในอีก ห้า ปีนับจากนี้ หน้าตาของมันจะเป็นยังไง พอมาถึงตรงจุดนี้คุณก็รู้แล้วว่าการเงินของคุณในวันนี้อยู่ตรงจุดไหน และก็ได้ตั้งเป้าหมายไว้แล้ว คุณจำเป็นต้องควบคุมกระแสเงินสดของคุณ เพื่อที่จะให้ไปให้ถึงเป้าหมายที่คุณได้วางเอาไว้ สรุปง่ายๆก็คือนะคะ ในเป้าหมาย หนึ่ง ปีและ ห้า ปีที่คุณได้เขียนไปนี้นะคะ คุณต้องการที่จะมีค่าใช้จ่ายอยู่ที่เท่าไหร่ และคุณต้องการมีรายได้จากทรัพย์สินของคุณ หรือ passive income อยู่ที่เท่าไหร่นะคะ ขั้นตอนที่สอง หลังจากที่คุณวางแผนแล้วนะคะ ก็คือควบคุมกระแสเงินสดของคุณ คนที่ควบคุมกระแสเงินสดของตนเองไม่ได้ จะต้องทำงานให้กับคนที่ควบคุมกระแสเงินสดของตนเองได้ หลายคนเชื่อว่าเพียงแค่หาเงินมากขึ้นจะช่วยแก้ปัญหาทางการเงินของพวกเขาได้ แต่ว่าโดยมากแล้วมันกลับกลายเป็นปัญหาที่ใหญ่ขึ้น เหตุผลหลักที่คนส่วนใหญ่มีปัญหาทางการเงินเป็นเพราะว่าพวกเขาไม่เคยได้รับการสอนศาสตร์แห่งการบริหารกระแสเงินสด พวกเขาเรียนวิธีอ่านหนังสือ เขียนหนังสือ ขับรถ และก็ว่ายน้ำ แต่ไม่ได้เรียนวิธีบริหารกระแสเงินสด เมื่อปราศจากการฝึกฝนในเรื่องดังกล่าว พวกเขาจึงมีปัญหาทางการเงิน และแก้ไขปัญหาด้วยการทำงานให้หนักขึ้น ด้วยความเชื่อที่ว่าเงินที่มากขึ้นจะช่วยสะสางปัญหานี้ได้ อย่างที่พ่อรวยของผมมักจะบอกว่าเงินมากขึ้นไม่ได้ช่วยแก้ปัญหา ถ้าปัญหาเกิดจากการบริหารกระแสเงินสด ทักษะที่สำคัญที่สุด หลังจากที่คุณให้คำมั่นสัญญาว่าจะใส่ใจในธุระของคุณเอง ขั้นตอนต่อไปในฐานะ ซี อี โอ ของชีวิตตัวเองก็คือ การควบคุมกระแสเงินสดของคุณให้ได้ เพราะถ้าทำไม่ได้แล้วต่อให้หาเงินมากเท่าไหร่ ก็จะไม่ทำให้รวยขึ้น ที่จริงแล้วการหาเงินได้มากขึ้นกลับทำให้คนส่วนใหญ่จนลงเสียด้วยซ้ำ เพราะพวกเขาไม่ได้ใส่ใจแล้วก็จับจ่ายใช้สอยหนักมือขึ้น ยิ่งได้เงินเดือนเพิ่มขึ้นก็ยิ่งจมลึกลงไปในภาระหนี้สินที่มากขึ้น ใครฉลาดกว่ากัน คุณหรือว่าธนาคาร ผู้คนส่วนใหญ่มักไม่ได้จัดทำงบการเงินส่วนบุคคล อย่างมากพวกเขาก็เพียงแต่พยายามใช้จ่ายไม่ให้เกินรายรับในแต่ละเดือน ดังนั้นคุณควรจะดีใจกับตัวเองที่ตอนนี้คุณได้ล้ำหน้าเพื่อนร่วมงานส่วนใหญ่ของคุณไปเรียบร้อยแล้ว ด้วยการจัดทำงบการเงินและวางเป้าหมายในอนาคต ในฐานะ ซี อี โอ ของชีวิตคุณเอง คุณสามารถที่จะเรียนรู้จนฉลาดกว่าคนส่วนมาก รวมทั้งฉลาดกว่าเจ้าหน้าที่ธนาคารของคุณด้วย คนส่วนมากเชื่อว่าการทำงบการเงินสองชุด เป็นเรื่องผิดกฎหมาย นั่นเป็นเรื่องจริงในบางสถานการณ์นะ แต่ถ้าคุณมีความเข้าใจในโลกการเงินอย่างแท้จริงแล้ว งบการเงินจะต้องทำไว้เป็นสองชุดเสมอ เมื่อเข้าใจสิ่งนี้คุณก็จะฉลาดและก็ฉลาดกว่าเจ้าหน้าที่ธนาคารของคุณเสียอีก เมื่อเป็น ซี อี โอ ของตัวคุณเอง คุณต้องจำคำพูดง่ายๆ และแผนภาพจากพ่อรวยของผมเอาไว้เสมอว่า เขามักจะบอกว่า ทุกหนี้สินที่เธอก่อขึ้นจะกลายไปเป็นทรัพย์สินของใครสักคนหนึ่ง ต่อไปนี้เป็นตัวอย่างของงบการเงินสองชุด ชุดหนึ่งเป็นของคุณ ส่วนอีกชุดเป็นของธนาคาร ชุดที่เป็นของคุณ เงินกู้บ้านของคุณจะไปอยู่ในช่องหนี้สิน แต่ถ้าชุดที่เป็นของธนาคาร เงินกู้บ้านของคุณจะไปอยู่ในช่องทรัพย์สินของธนาคาร ในฐานะของ ซี อี โอ ของตัวคุณเอง คุณต้องจดจำไว้เสมอว่า ภาระผูกพันหรือหนี้สินแต่ละอย่างของคุณ เป็นทรัพย์สินของคนอื่น นี่คือการทำบัญชีแบบงบการเงินสองชุดที่แท้จริง ภาระผูกพันทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นสินเชื่อบ้าน สินเชื่อรถ สินเชื่อการศึกษา และบัตรเครดิต ทำให้คุณกลายเป็นลูกจ้างของผู้ให้กู้ไปเสียแล้ว คุณต้องทำงานอย่างหนักเพื่อให้คนอื่นรวยน่ะ พ่อรวยมักจะเตือนผมเกี่ยวกับหนี้ที่ดีและหนี้ที่แย่ เขาบอกว่าทุกครั้งที่เธอกู้ยืมเงินมาจากใคร เธอจะกลายเป็นลูกจ้างของเงินนั้น ถ้ากู้มา สามสิบ ปี เธอก็จะเป็นลูกจ้างไป สามสิบ ปี แถมพอเกษียณจากความเป็นหนี้ก็ไม่มีใครตบรางวัลเป็นนาฬิกาเรือนทองให้เธอด้วย พ่อรวยกู้ยืมเงินอยู่เหมือนกัน แต่เขาพยายามเต็มที่ไม่ให้ตัวเองต้องเป็นคนจ่ายเงินกู้นั้น เขาอธิบายให้ไมค์และผมฟังว่าหนี้ที่ดีคือหนี้ที่มีคนจ่ายแทนเรา ส่วนหนี้ที่แย่ก็คือหนี้ที่เราจะต้องจ่ายเอง จากหยาดเหงื่อและหยดน้ำตา นั่นเป็นเหตุผลที่เขารักอสังหาริมทรัพย์ปล่อยเช่า เขาสนับสนุนให้ผมซื้ออสังหาริมทรัพย์ปล่อยเช่า เพราะว่าธนาคารปล่อยเงินกู้ให้เธอ แต่ผู้เช่าจะเป็นคนจ่ายมันแทน รายได้และค่าใช้จ่าย งบการเงินสองชุด ไม่เพียงแต่ใช้ได้กับสินทรัพย์และหนี้สินเท่านั้น แต่ยังใช้ได้กับรายได้และค่าใช้จ่ายอีกด้วย บทเรียนที่พ่อรวยของผมกล่าวไว้อย่างชัดเจนก็คือ หนี้สินเกือบทุกอย่างควงคู่มาพร้อมกับสินทรัพย์ แต่พวกมันจะไม่ปรากฏอยู่ในงบการเงินชุดเดียวกัน ส่วนค่าใช้จ่ายก็ควงคู่มาพร้อมกับรายได้ และเช่นเดียวกันมันก็จะไม่ปรากฏอยู่ในงบการเงินชุดเดียวกันเหมือนกัน เส้นทางด่วนทางการเงินและสนามแข่งหนู หลักคิดของงบการเงินสองชุด สามารถแสดงให้คุณเห็นเส้นทางด่วนทางการเงินและสนามแข่งหนู เส้นทางด่วนทางการเงินนั้นมีหลายประเภทที่แตกต่างกัน แผนภาพในรูปถัดไปนะคะ เป็นอีกรูปแบบหนึ่งที่พบเห็นได้บ่อยที่สุด มันเป็นเส้นทางระหว่างเจ้าหนี้และก็ลูกหนี้ มันดูง่ายๆ แต่ถ้าคุณใช้เวลาศึกษาก็จะเริ่มเห็นสิ่งที่ตาของคนส่วนใหญ่มองไม่เห็น คุณจะเห็นถึงความสัมพันธ์ระหว่างคนรวยแล้วก็คนจน และการมี การมีและการไม่มี ผู้กู้และผู้ให้กู้ ผู้ที่สร้างงานและผู้ที่มองหางาน จากแผนภาพนะคะ ก็จะอธิบายได้ว่าจากงบการเงินของลูกหนี้นะคะ เวลาทำงานก็จะทำให้เกิดรายได้ รายได้ก็จะถูกนำไปเป็นค่าใช้จ่ายในชีวิตประจำวันนะคะ แล้วก็จะนำไปใช้จ่าย ซึ่งหลายสิ่งหลายอย่างก็กลายมาเป็นหนี้สินที่นำเงินออกจากกระเป๋านั่นเองนะคะ ส่วนงบการเงินของเจ้าหนี้นะคะ เขาจะนำรายได้ที่เข้ามานำไปซื้อสิ่งที่เรียกว่าทรัพย์สิน ทำไมถึงเรียกว่าทรัพย์สิน เพราะว่าสิ่งเหล่านั้นสามารถที่จะสร้างเงินเข้ากระเป๋าให้กับเขาได้อีกครั้งนั่นเอง แล้วงบการเงินของเจ้าหนี้และลูกหนี้สัมพันธ์กันยังไงนะคะ ธุรกิจของเจ้าหนี้นะคะ ซึ่งเป็นสินทรัพย์ของเจ้าหนี้เนี่ยจะกลายไปเป็นหนี้สินของลูกหนี้ ซึ่งหนี้สินของลูกหนี้ตัวนี้ จะเป็นภาระค่าใช้จ่ายที่ นำเงินออกจากกระเป๋าของลูกหนี้ ซึ่งภาระค่าใช้จ่ายตัวนี้ จะนำเงินไปเข้ากระเป๋าของเจ้าหนี้ ซึ่งกลายไปเป็นรายได้ให้กับเจ้าหนี้ แล้วรายได้ของเจ้าหนี้ตัวนี้ก็จะนำมาหมุนเวียนในการสร้างธุรกิจ หรือว่าสร้างสินทรัพย์ของเจ้าหนี้ แล้วก็กลายมาเป็น ให้ ลูกหนี้ได้มากู้ยืม แล้วก็กลายเป็นหนี้สินของลูกหนี้ อยู่หมุนเวียนอยู่อย่างนี้นะคะ ซึ่งพอพิจารณาดูแล้วจะเห็นว่าลูกหนี้ทำงานแล้วก็จ่ายเงินให้กับเจ้าหนี้ ซึ่งเงินตัวนี้เจ้าหนี้ก็จะนำมันมาใช้ในการสร้างเป็นทรัพย์สินของตัวเขาเอง หมุนเวียนเข้ากระเป๋าให้กับเจ้าหนี้ ส่วนเจ้าหนี้นะคะ มักจะพูดว่าคุณมีเครดิตดี เราจึงขอเสนอสินเชื่อรวมค่าใช้จ่ายให้กับคุณ หรือคุณอยากเปิดวงเงินไว้ใช้เผื่อยามฉุกเฉินในในอนาคตบ้างหรือเปล่า ก็จะมาเป็นสินค้าที่เสนอให้กับคุณนะคะ พอคุณเข้าไปกู้ยืมปุ๊บ ก็กลายเป็นหนี้สินของคุณ ซึ่งคุณก็จะต้อง คอยผ่อนชำระ ซึ่งตัวนี้ก็จะไปเป็นรายได้ นะคะ ให้กับเจ้าหนี้นั่นเอง เส้นทางการเงินที่ไหลไปมาระหว่างงบการเงินทั้งสองชุด คือสิ่งที่พ่อรวยของผมเรียกว่าเส้นทางด่วนทางการเงิน และสนามแข่งหนู ทั้งสองสิ่งนี้อาศัยซึ่งกันและกัน ด้วยเหตุนี้จึงต้องมีงบการเงินอย่างน้อยสองชุด คำถามก็คือชุดไหนเป็นชุดของคุณ และชุดไหนคือชุดที่คุณอยากจะมี นี่คือเหตุผลที่ว่าทำไมพ่อรวยจึงพร่ำสอนผมว่าการหาเงินได้มากขึ้นไม่ได้ช่วยแก้ปัญหา ถ้าหากว่าปัญหามาจากการบริหารกระแสเงินสด และคนที่เข้าใจพลังของตัวเลขทางการเงิน ย่อมจะเป็นคนที่มีอำนาจเหนือกว่า นั่นเป็นสิ่งที่อธิบายได้ว่าเหตุใดขั้นตอนที่สองในการค้นหาเส้นทางด่วนทางการเงิน จึงเป็นการควบคุมกระแสเงินสดของคุณ คุณจำเป็นที่จะต้องนั่งลง วางแผนควบคุมการใช้จ่าย และก็ลดภาระหนี้สิน ตลอดจนลดภาระผูกพันของคุณลงให้เหลือน้อยที่สุด ใช้ชีวิตอย่าให้เกินฐานะ จากนั้นจึงค่อยยกระดับฐานะให้ดีขึ้น ขั้นตอนของการลงมือปฏิบัติ ข้อที่หนึ่ง ทบทวนงบการเงินของคุณจากขั้นตอนที่หนึ่ง ข้อที่สอง ระบุว่าทุกวันนี้รายได้ของคุณมาจากด้านใดของเงินทั้งสี่ด้าน ข้อที่สาม ระบุว่าภายในห้าปีนับจากนี้ คุณอยากจะให้รายได้ของคุณมาจากด้านใดของเงินสี่ด้าน ข้อที่สี่ เริ่มแผนบริหารกระแสเงินสด โดยจะแยกย่อยออกเป็นแผน A และก็แผน B นะคะ แผน A ก็คือ จ่ายเงินให้ตัวเองก่อนเป็นอันดับแรก กันส่วนเงินเดือนหรือว่ารายได้จากแหล่งอื่นตามสัดส่วนที่กำหนดไว้ แล้วก็นำไปฝากในบัญชีออมทรัพย์ เมื่อฝากแล้วอย่านำเงินออกมาจากบัญชี จนกว่าคุณจะพร้อมที่จะนำเอาไปลงทุน แผน บี นะคะ ก็คือลดหนี้จากการใช้จ่ายส่วนบุคคล ต่อไปนี้เป็นทีเด็ดง่ายๆสำหรับการลดและกำจัดหนี้ส่วนบุคคลนะคะ ทีเด็ดข้อที่หนึ่ง ถ้าคุณมีบัตรเครดิตหลายใบ และมียอดหนี้ค้างชำระอยู่ ให้รักษาวินัยด้วยการเปลี่ยนมาใช้บัตรเครดิตเพียงหนึ่งหรือสองใบ และยอดค่าใช้จ่ายใหม่จะต้องชำระให้หมดในทุกเดือน เพื่อไม่ให้มีหนี้ระยะยาวก้อนใหม่เกิดขึ้นอีกต่อไป ทีเด็ดข้อที่สอง เก็บเงินเพิ่ม หนึ่งร้อยห้าสิบถึงสองร้อย ดอลลาร์ต่อเดือน ซึ่งตอนนี้ควรจะเป็นเรื่องที่ทำได้ไม่ยาก เพราะคุณมีความรู้ทางการเงินมากขึ้น ถ้าคุณไม่สามารถหาเงินเพิ่ม หนึ่งร้อยห้าสิบถึงสองร้อย ดอลลาร์ต่อเดือนได้แล้วล่ะก็ อิสรภาพทางการเงินของคุณก็อาจจะเป็นไปได้แค่ความฝันลมๆแล้งๆเท่านั้น ทีเด็ดข้อที่สาม ให้นำเงิน หนึ่งร้อยห้าสิบถึงสองร้อย ดอลลาร์ต่อเดือนที่เก็บเพิ่มได้ไปจ่ายหนี้บัตรเครดิตใบใดใบหนึ่ง ซึ่งก็เท่ากับว่าคุณจ่ายขั้นต่ำบวกด้วย หนึ่งร้อยห้าสิบถึงสองร้อย ดอลลาร์ต่อเดือนสำหรับบัตรเครดิตใบนั้น บัตรเครดิตใบอื่นๆที่เหลือให้จ่ายเพียงแค่ขั้นต่ำไปก่อน คนส่วนใหญ่พยายามจ่ายเกินกว่าขั้นต่ำเล็กๆน้อยๆ จ่ายไปที่บัตรเครดิตทุกใบ แต่ก็ต้องแปลกใจว่ายอดหนี้พวกนั้นไม่เคยหมดไปได้เสียที ทีเด็ดข้อที่สี่ เมื่อบัตรเครดิตใบแรกหมดไป คุณก็เอาเงินทั้งหมดที่เคยจ่ายบัตรใบแรกในแต่ละเดือนไปจ่ายบัตรใบต่อไป ซึ่งจะทำให้คุณจ่ายขั้นต่ำบวกด้วยยอดที่คุณเคยจ่ายบัตรใบแรกในแต่ละเดือน ใช้วิธีนี้ต่อเนื่องไปกับหนี้บัตรเครดิตและสินเชื่อส่วนบุคคลทั้งหมดที่คุณมี พอจ่ายหนี้ก้อนหนึ่งหมด ก็โยกเงินที่เคยจ่ายมันไปรวมกับที่เคยจ่ายขั้นต่ำของหนี้ก้อนต่อไป เพราะฉะนั้นทุกครั้งที่คุณจ่ายหนี้หมดไปก้อนหนึ่ง เงินที่จ่ายหนี้ก้อนต่อไปก็จะยิ่งเพิ่มขึ้น ทีเด็ดข้อที่ห้า เมื่อจ่ายหนี้บัตรเครดิตและสินเชื่อส่วนบุคคลได้ทั้งหมดแล้ว ให้ปฏิบัติต่อเนื่องไปกับสินเชื่อรถและก็สินเชื่อบ้าน หากคุณทำตามวิธีนี้ คุณจะประหลาดใจว่ามันช่วยย่นระยะเวลาที่จะปลดหนี้ลงได้มาก คนส่วนมากจะสามารถปลดหนี้ได้หมดภายใน ห้าถึงเจ็ด ปี และทีเด็ดข้อที่หก ถึงจุดนี้เมื่อคุณปลดหนี้อย่างสิ้นเชิงแล้ว ให้นำเงินที่เคยจ่ายหนี้ก้อนสุดท้ายไปลงทุนสร้างทรัพย์สิน ง่ายๆอย่างนี้แหละ ขั้นตอนที่สาม รู้ความแตกต่างระหว่างความเสี่ยงกับการสุ่มเสี่ยง ธุรกิจและการลงทุนไม่ได้เป็นการสุ่มเสี่ยง แต่การไม่มีความรู้ต่างหากล่ะที่เสี่ยง การบริหารกระแสเงินสดที่เหมาะสมเป็นอย่างไร การบริหารกระแสเงินสดที่เหมาะสม เริ่มต้นจากการรู้ความแตกต่างระหว่างสินทรัพย์และหนี้สิน ผมใช้ตัวอย่างของคนอายุ สี่สิบห้า ปี เพราะมันเป็นจุดกึ่งกลางระหว่างอายุ ยี่สิบห้า ปี ซึ่งเป็นอายุที่คนส่วนใหญ่เริ่มต้นทำงาน กับอายุ หกสิบห้า ปี ซึ่งเป็นอายุที่คนส่วนใหญ่วางแผนว่าจะเกษียณ ถ้าใครบริหารกระแสเงินสดได้อย่างเหมาะสม เมื่อมีอายุ สี่สิบห้า ปี ในช่องคอลัมน์สินทรัพย์ของพวกเขาควรจะยาวกว่าคอลัมน์หนี้สิน ที่กล่าวมานี้ก็คือคนที่กล้าเสี่ยง แต่ไม่ใช่ว่าจะเสี่ยงมากจนเกินไป และเป็นคนที่อยู่ใน สิบเปอร์เซ็นต์ แรกของคนทั้งหมด หากว่าพวกเขาบริหารกระแสเงินสดอย่างผิดๆ และไม่รู้ความแตกต่างระหว่างสินทรัพย์และก็หนี้สิน เช่นเดียวกับคนอีก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่กำลังทำอยู่ สถานะทางการเงินของพวกเขาในขณะที่มีอายุ สี่สิบห้า ปี ก็จะเป็นแบบนี้ อธิบายเพิ่มเติมนะคะ หากว่าเรามีงาน ก็จะมีรายได้เข้ามา รายได้นั้นจะถูกนำไปใช้ในการซื้อหนี้สิน ซึ่งหนี้สินตัวนี้จะเป็นตัวที่ทำให้เกิดค่าใช้จ่าย ที่นำพาเงินออกจากกระเป๋าของเรา ซึ่งเส้นทางการเงินก็คือทำงานเกิดรายได้ รายได้ถูกนำไปใช้จ่ายเป็นหนี้สิน เกิดเป็นค่าใช้จ่าย และเงินก็จะวิ่งออกจากกระเป๋าไปเลย นี่คือคนที่มักจะพูดว่าการลงทุนเป็นเรื่องเสี่ยง ซึ่งสำหรับพวกเขาแล้วมันก็เป็นเช่นนั้นจริงๆ ทั้งนี้ไม่ใช่เพราะว่าการลงทุนเป็นเรื่องที่เสี่ยงโดยตัวของมันเอง แต่ว่าเป็นเพราะพวกเขาขาดความรู้ และก็ขาดการฝึกฝนในทางการเงินอย่างเป็นเรื่องเป็นราว จึงทำให้การลงทุนกลายเป็นเรื่องที่เสี่ยงไป ความรู้ทางการเงินในหนังสือพ่อรวยสอนลูก ผมบอกไว้ว่าพ่อรวยต้องการให้ผมมีความรู้ทางการเงิน ความรู้ทางการเงินไม่ใช่แค่การมองดูตัวเลขด้วยตาของคุณ แต่เป็นการฝึกจิตใจให้บอกตัวเองให้ได้ว่าเงินสดไหลจากที่ไหนไปที่ไหน พ่อรวยมักจะพูดว่าทิศทางของกระแสเงินสดคือทุกสิ่งทุกอย่าง ดังนั้นบ้านจึงสามารถที่จะเป็นทั้งทรัพย์สินแล้วก็หนี้สินก็ได้ ขึ้นอยู่กับทิศทางของกระแสเงินสด ถ้าเงินสดไหลเข้ากระเป๋าของคุณ มันก็จะเป็นสินทรัพย์ แต่ถ้าเงินสดไหลออกจากกระเป๋าของคุณ มันก็จะกลายเป็นหนี้สินทันที ความฉลาดทางการเงิน พ่อรวยให้คำนิยามความฉลาดทางการเงินไว้หลายอย่าง เป็นต้นว่าความสามารถที่จะเปลี่ยนเงินสดหรือว่าเปลี่ยนแรงงานให้กลายไปเป็นสินทรัพย์ที่สามารถสร้างกระแสเงินสดได้ แต่นิยามที่เขาโปรดปรานมากที่สุด อันนึงก็คือใครฉลาดกว่ากัน เธอหรือว่าเงินของเธอ สำหรับพ่อรวยแล้วการใช้ชีวิตไปกับการทำงานหนักเพื่อหาเงิน แต่แล้วก็จ่ายออกไปเร็วเท่าๆกับที่หามาได้ เป็นเรื่องที่ไม่ได้ฉลาดสักเท่าใดนัก คุณลองย้อนกลับไปดูรูปแบบกระแสเงินสดของคนจน คนชั้นกลาง แล้วก็คนรวยที่อยู่ในบทที่สิบอีกสักครั้งก็ได้ จำไว้ว่าคนรวยจะพุ่งเป้าไปที่การสะสมสินทรัพย์ ไม่ใช่การทำงานหนัก การขาดความฉลาดทางการเงินทำให้ผู้มีการศึกษาจำนวนมาก ตกอยู่ในสถานะที่มีความเสี่ยงทางการเงินสูง พ่อรวยเรียกสิ่งนี้ว่าเส้นแดงทางการเงิน ซึ่งหมายถึงรายได้แล้วก็ค่าใช้จ่ายแทบจะเท่ากันอยู่ตลอดทุกเดือน นี่คือคนที่ยึดติดอยู่กับความมั่นคงในหน้าที่การงาน ไม่สามารถที่จะปรับตัวไปตามเศรษฐกิจที่เปลี่ยนแปลงไป และมักจะทำร้ายสุขภาพของตัวเองด้วยความเครียดและก็ความวิตกกังวล ซึ่งโดยมากแล้วก็จะเป็นคนกลุ่มเดียวกันกับกลุ่มคนที่ชอบบอกว่าธุรกิจและการลงทุนเป็นเรื่องเสี่ยง ในความเห็นของผม ธุรกิจและการลงทุนไม่ได้เป็นการเสี่ยง แต่การไม่มีความรู้ต่างหากที่เสี่ยง ในทำนองเดียวกัน การมีความรู้ผิดๆก็จัดว่าเป็นการเสี่ยง แต่ไม่มีอะไรจะหนักไปกว่าการหวังพึ่งพางานที่ปลอดภัยและมั่นคง ทั้งนี้การเสี่ยงไม่ใช่การซื้อสินทรัพย์ แต่ว่าการซื้อหนี้สินที่ใครๆต่างก็บอกว่าเป็นสินทรัพย์ต่างหากที่เสี่ยง และการใส่ใจธุระของตัวเองก็ไม่ใช่การเสี่ยง แต่การดูแลธุระของคนอื่น และต้องควักเงินจ่ายให้เขาเป็นคนแรกต่างหากที่เป็นการเสี่ยง เพราะฉะนั้นขั้นตอนที่สามจึงเป็นการรู้ความแตกต่างระหว่างความเสี่ยงและการเสี่ยงนั่นเอง การลงมือปฏิบัติ เมนใหญ่ข้อแรกนะคะ ระบุความเสี่ยงตามความเข้าใจของคน ข้อที่หนึ่ง การพึ่งพาเงินเดือนเป็นการเสี่ยงหรือไม่ ข้อที่สอง การมีหนี้ที่ต้องจ่ายทุกเดือนเป็นการเสี่ยงหรือไม่ ลองคิดตามนะคะ ข้อที่สาม การเป็นเจ้าของสินทรัพย์ที่สร้างกระแสเงินสดในแต่ละเดือนเป็นการเสี่ยงหรือไม่ ข้อที่สี่ การใช้เวลาศึกษาการเงินเป็นการเสี่ยงหรือไม่ ข้อที่ห้า การใช้เวลาเรียนรู้การลงทุนประเภทต่างๆ เป็นการเสี่ยงหรือไม่ และเมนใหญ่ข้อที่สองนะคะ ผู้เขียนได้บอกว่าใช้เวลาสัปดาห์ละห้าชั่วโมง ทำสิ่งต่อไปนี้อย่างน้อยหนึ่งอย่าง สิ่งที่ว่านะคะ ข้อที่หนึ่ง อ่านข่าวธุรกิจในหนังสือพิมพ์ และอ่าน Wall Street Journal ข้อที่สอง ฟังข่าวการเงินทางโทรทัศน์หรือวิทยุ ข้อที่สาม อ่านเว็บไซต์ นิตยสาร และจดหมายข่าวที่เกี่ยวกับการเงิน ข้อที่สี่ เล่นเกมกระแสเงินสด และเข้าชมรมเกมกระแสเงินสดที่อยู่ใกล้ๆบ้าน ข้อที่ห้า เข้าร่วมสัมมนาการลงทุนและการศึกษาด้านการเงิน ข้อที่หก พิจารณาว่าจ้างผู้ฝึกสอนที่จะช่วยเหลือคุณในการไปสู่อิสรภาพทางการเงิน
เอาละค่ะ ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับ สาม ขั้นตอนแรก แล้วเรามาเรียนรู้ขั้นตอนต่อไปกันในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ